ข้าผิดขนบ ในภพมนุษย์ กิเลสมันฉุด ให้ช้ำ ข้าหลงเพลอ เพลอไพล ข้าคิดนอกใจ ผู้พวง ขโมยผู้ชายข้าใจชั่ว เพลอ ตนทำตัวตกต่ำ กราบองค์เท้าไทยช่วยไถ่โทษ พระองค์จงโปรดช่วยปล่อย ช่วยเร่งกำหนด ลดโทษลงหน่อย ขอมือท่านคอยช่วยคำ ช่วยข้าด้วย
ไม่ต้องร้อง
ช่วยเมตตา
ยังไม่จบแค่นี้
โอ้ยฉันกลัวแล้วเจ็บเหลือเกิน
ยังไม่จบเพียงแค่นี้
ฉันเจ็บแล้วฉันกลัวแล้วอย่าทำฉันเลย
ตายฟื้นตายฟื้นตายฟื้นอยู่อย่างเนี้ย
พระสงฆ์ดำเนิน เดินคำหนึ่ง มาถึงนรก ขุมหนึ่ง ขุมนี้
ผู้ใหญ่เล็กเดินอะไรนักหนา
มองภาพจำเจงอเวจี มืดทึบ ดังที่ ก้นถ้ำ
โอ้
มองเลาะลัด เห็นสัตว์นรก ที่มุนหมก
ลุกขึ้น
มองไม่
เดี๋ยว
พระเดินเลาะลัด มองสัตว์นรก ที่มุนหมก มองไม่
โอ้ย โอ้ย
หลังน้ำเลือดนอนร้อง
กลัวแล้ ว
น้ำนองไหล ถูกภูเขาใหญ่ บดยำ ให้แปลกอุราง ร้องถามหมตุลี ผิดไหน ใดนี่ ตอบหน่อย เลือดไหล อาจ สาดย้อย หินใหญ่ ยังทยอยมาขยำ นางผิดอันใดดื้อ นี่ตัวอะไรเนี่ยมาตุลี นรกมีแว่นตาด้วยเหรอเนี่ย ไม่นึกไม่ฝันว่าในนรกจะมีเซเว่นอีเลฟเว่น
ร้องเอาไปดิ้นข้างควรครับ
ก็มีแต่หอกมีแต่มีด
โอ้ยช่วยด้วย
นี่ยมบาลทำไมพกฉมวกเนี่ย
หอกน่ะมันรูเดียวอย่างนี้หลายรู
เดี๋ยวเลย ไม่เอาไม่
หลายรูสะใจ ว่างๆก็หาแทงกบ กบนรก
เลิก
น้ำนี้หาปลาแทงยาก
ในภพมนุษย์ เร็วสุดจะนับ ร่อนรวมร่วมรับ อามากราย นางเป็นหญิงชั่ว มัวผู้ชาย ซ้ำซ้อนเดินสายและไม่ซ้ำ อนางเป็นหญิงมัว ทางผัวนักก็มีเปลี่ยนคู่ให้ยวนยีและขยก
โอ้ยช่วยด้วย
บาปเวรไม่สูญ เพราะบุญไม่สร้าง จึงร้องถามนางคนนี้
ช่วยด้วยช่วยข้าด้วย
นางผิดข้อไหน อะไรกันนี้ จึงถูกขุมนี้ กระนำ
ปากปะละปาก ก็อยากจะเปลย
ห่างๆพะยะค่ะห่างๆ
เราสงสารนาง
เลือดปะระปาก ก็อยากจะปลายจึงคอยเผยคำพูด ข้าผิดขนบ ในภพมนุษย์ กิเลสมันฉุด ให้ช้ำข้าหลงเพลอ เพลอไพล ข้าคิดนอกใจ ผู้พวง ขโมยผู้ชายข้าใจชั่ว เพลอ ตนทำตัวตกต่ำ กราบองค์เท้าไทยช่วยไถ่โทษ พระองค์จงโปรดช่วยปล่อย ช่วยเร่งกำหนด ลดโทษลงหน่อย ขอมือท่านคอยช่วยคำ ช่วยข้าด้วย ช่วยเมตตาข้าที
เลวสุดจะเดา
กลัวแล้ว
เอาดะ มั่วสุดจะเดา เอาดะ เดี๋ยวข่มขืนในกระทะทองแดง
อ้าวยังไงเนี่ย นี่
ลองบอกสวาย มันนอกใจแสวง
เมียแสวงเหรอนี่
ทำตัวกำแหงเปลี่ยนหำ
นี่ยมบาล ในนรกมีหำด้วยไง
หำมีไม่เลือกที่พะยะค่ะ